สบายดีเนาะทุกคนเมื่อนี้ลาน้อยสิพาไปอัปเดตส่วนภาคลาน้อยเด้อมื่อนีนนะแต่ก่อนจะพาจะพาไปไปเบื้องกบลาน้อยก่อนเนาะกบคอนโดลาน้อยเนาะนีน่กบคอนโดลาน้อยเห็นบอตัวใหญ่ละดเนาะกินอาหารดีดีเอพนันกินนะพันญาติกันกินกึกกักกึกกักกึกกักยังไงเลยกบน,นี่นะ อันนี้ก็เข้าหน้าหนาวแลว้วกบกันหนาวกบกะคือละน้อยเกลีอยมันต่ละมือเนาะอันมันขึ้นมายูดถึงพี่แหละเพราะว่าละน้อยจะเอาน้ำใส่หนึน่งเดีงยิจะมายูดถึงพี่มันหนาวยยมหนาวมันหนาวก้น <c> ว <oughs> ัวเป็น,นอะไ <c oughs> รเนาะกบคอนดูกบเลี้ยงใส่กระตุกเนาะอันนี้นะ เกลือหัวหานมันทุกมื้อเจ้าเลียงเนาะสองมื้อหนึ่งสองเท่อละน้อยเกลือนะแต่ว่าน้ำมันเปลี่ยนมื้อละเท่ารอบบเมนมื้อละเท่าสองมื้อหนึ่งมื้อสองละเปลี่ยนเนาะสมมติอันนี้ละน้อยหากกับเปลี่ยนแล้วแต่ว่าตอนเปลี่ยนบรายทายให้เบิร์เนาะเปลี่ยนแล้วละกะเกลือมันมันก็แย่งกันกินตึ้งตังตึ้งตังอยู่ กูคอนโดแล้วน้อยสิเลี้ยงให้เต็มกระตุกนี่เลยเลยลองเบิ่งเดือว่ามันสิใหญ่สัมใด้เนาะกระตุกนี่นะกบอบอบอ๊บอบอบอ๊บอบอบเดี๋ยวข้ามามันฮ้องอบอ๊บอ๊บอ๊บไก่กเพานี่เห็ดกับเพาหมูกับเพาไก่กับเพากบโอ้ยแซ่บใส่เด้พี่น้องเอ้ มีพักบัวละพาเนาะพักบัวละพาได้ทสีขวางเออนะพักบัวละพาตอนนั้นมีลอยๆละน้อยตัดมันเดี๋ยแล้ีพักพักกะลัมปีดอกเนาะพักกัดพักพักพักกะลัปีดอกละน้อยเออเนะมันเป็นดอกสีขาวฮันเดเนาะแต่ว่ามันบงงามนะปีนี้เป็นอย่างบุขีร้ายเอาฟุ้นใช้บักลายก็ขี้ร้ายเนาะนี่เห็นบ่ส่วนพัก หอมบัวคอนโดลาน้อยละน้อยปลูกสกตุกลาน้อยปลูกสกันดินนะแล้วมันเน่ามืดลาน้อยเราอมาปลูกสกตุกบึงพัดว่างามเทงงามว่าบึงไหมใบมันเตยเตะแยะมันงามสันนี่พอได้เก็บเสอเสแกงทินะเนี่ยลาน้อยมาลักมักทัวกันมักทัวไปกินก่อนเด้อมาเด้อมากินละมักทัวลาน้อยเด้อสองนวยทำอิดแหกมัน แหกมันเดื้อกินหักทั่วน้ำกานเดื้อทุกคนเดื้อหวานกรอบเนื้อเสือกอบงินบอกรินอยู่ไกลขอกลย จึงหอมขี่ไกเ่เลยนิ่นเลยแล้วกินมัคคุอามัคคุอาอารมณ์ดีมัคคุอาซองด้วยทำอิดเป็ดแล้วเนาะแซ <c oughs> ่บหลายหวานกรอบดีเสียงตัวไก่กึกกักกึกกัก

สาวละน้อยสาวเสียงขวงเด้อเน้อขอบใจเด้อที่มาติดตามสาวละน้อยใจล,ลายลายพักทุกคนเลยทักทุกันเลย